โลกวันก่อน
ธรรมชาติมีเยอะ
โลกปัจจุบัน
ธรรมชาติเหลือน้อยลง
เราจะทำให้โลกปัจจุบัน
มีธรรมชาติมากขึ้น
ด้วยวิธีการทำของเสียให้
เป็นของดี
ด้วยสโลแกน
เป็นระเบียบเรียบง่าย ได้ประโยชน์
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ต้องบอกว่าในยุคที่ โลกนี้เริ่มมีสิ่งมีชีวิตนั่นก็คือมนุษย์และสัตว์ ธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาเมื่อมนุษย์มีมากขึ้นสัตว์น้อยลง ธรรมชาติน้อยลงเพราะมนุษย์ผลาญพร่า ธรรมชาติหมด เมื่อสู่ยุคอุตสาหกรรม ธรรมชาติยิ่งเหลือน้อยมากขึ้นเหลือน้อยลงน้อยลงมากขึ้นนะฮะ พอมาสู่ยุคปัจจุบัน มนุษย์ ผลิตของเสีย ตามความเจริญที่พุ่งพรวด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 ออกมาจนกระทั่งกำจัดของเสียเหล่านั้นไม่หมด โลกแห่งความสูญเสียเกิดขึ้นและเรากำลังรณรงค์ให้โลกนี้กลับไปเหมือนเดิม แต่โลกนี้จะไม่กลับไปเหมือนเดิมถ้ามนุษย์ยังมีพฤติกรรมเยี่ยงปัจจุบัน ก็ทำได้แค่ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป ซึ่งณวันนี้เราก็มา นั่งกับคุณฐานันดรนะฮะ ท่านทำบริษัทที่รับกำจัดขยะนะครับทุกประเภทแล้วก็ทำมาแล้วทั่วประเทศเป็นเวลาไม่ต่ำกว่าสิบปี ด้วยใจที่รักและอยากเห็นความสวยความงามของธรรมชาติให้มันฟื้นคืนมาสิ่งที่สูญเสียสิ่งที่เหม็นและใช้ประโยชน์ไม่ได้ ให้มันกลับมาเป็น โลกเดิมเหมือนสีชมพูอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ
<laughs> คนที่ไม่มีใจรักด้านนี้จะไม่ทำแต่ท่านทำทีนี้ท่านทำมาทั่วประเทศแล้วผมอยากจะให้ท่านเล่าว่า สมมุติว่า ผมมีกองขยะอยู่กองหนึ่ง ประมาณสัก ร้อยตัน ขยะที่มนุษย์ใช้ทุกวันนี้มีทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะ อยู่ในพื้นที่หนึ่ง ถ้าคุณหา เริ่มกำจัด แล้วกำจัดแบบวิธีที่คุณถาทำทุกวันนี้ก็คือ ไร้มลภาวะ แล้วก็ไร้กลิ่นเหม็น แล้วขยะเหล่านั้นกลับมาเป็นสารปรับปรุงดิน หรือปุ๋ยอินทรีย์ได้เนี่ยลองเล่าให้ผมฟังสิครับคุณคุณถาทำมาทั่วเลยนะทั่วประเทศไทยเนี่ย
ครับผม
วิธีแรกเริ่มเลยเมื่อเข้าไปที่เห็นละขยะกองนี้ ทำยังไงอ่ะเมื่อเริ่มต้นเห็นละเห็นวัตถุดิบต้องทำแล้วครับ
จริงๆแล้วต้องขอ กราบเรียนว่า กระบวนการจัดการเนี่ยเราจะใช้วิธีการธรรมชาติ
อืม
จัดการกับธรรมชาติเพราะอะไรปะ
ครับ
ในธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียเนี่ยมีตัวดีตัวร้ายอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม
อ่า
เราเอาจุลินทรีย์ที่เป็นตัวบวกเนี่ย มาสร้างประโยชน์สร้างประโยชน์อย่างไรเพราะอย่างที่ท่าน เกริ่นมาเมื่อสักครู่ว่ากองขยะหนึ่งกองเนี่ยต้องบอกว่า ในหนึ่งกองมันมีทั้งอินทรีย์และอนินทรีย์
อืมอืม
นะฮะอนินทรีย์มันย่อยสลายไม่ได้กับประเภทพวกเหล็กพวกพลาสติกพวกอะไรก็ว่าไปนะฮะแต่สิ่งที่มันปนเปื้อนมากับอนินทรีย์ก็คืออินทรีย์เช่นน้ำแกงเศษต่างๆนะไอ้พวกนี้เนี่ยเขามีอายุขัยของเขา
อ่า
พอผ่านไปสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเกิดปฏิกิริยาทางเคมี พอเกิดปฏิกิริยาเคมีก็คือกระบวนการเน่าเสีย พอเน่าเสียก็เกิดเป็นแก๊สมันก็จะมีทั้งมีเทนแก๊สไข่เน่าแล้วสุดท้ายก็กลายเป็นแอมโมเนียซึ่งแก๊สทั้งหลายเหล่านี้ก็มีทั้งคุณและโทษนะฮะถ้าเขาอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ไม่ถูกสุขลักษณะมันก็จะเป็นโทษทันทีเช่นมีกระบวนการกลิ่นเหม็นปล่อยแก๊สแล้วจนกระทั่งกลายเป็นก๊าซเรือนกระจกเนี่ยฮะที่สร้างปัญหาเรื่องโลกร้อนนะครับ ทีนี้กระบวนการของเราจึงบอกว่าธรรมชาติบำบัดอ่ะมันคืออะไร แล้วก็คือเอาธรรมชาติที่มีอยู่รอบๆตัวเรารอบๆกองขยะที่เขามีอยู่เนี่ยจริงๆแล้ว พวกนี้เนี่ยก็คืออย่างเช่นอากาศโดยรอบมาสร้างปฏิกิริยาให้กับจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในกองขยะแล้วทำให้เขาเกิดกระบวนการเจริญเติบโตเมื่อเขาเจริญเติบโตจุลินทรีย์เหล่านี้ต้องการอินทรีย์มาเป็นอาหารนะผ่านกระบวนการ ถ้าเราอยากจะเล่าให้มองเห็นว่ามันเป็นอย่างไร ให้เรานึกถึงว่าถ้าเราเลี้ยงไส้เดือนนะฮะตัวไส้เดือนเราขยายตัวของจุลินทรีย์นี่ให้โตขึ้นมาเท่ากับไส้เดือนไส้เดือนนี้เขาก็จะไปกัดกินประเภทพวกอินทรีย์ต่างๆนะฮะปล่อยเอนไซม์ออกมาแล้วถ่ายออกมาก็คือกลายเป็น
อืม
ปุ๋ยอินทรีย์
อืม
นั่นนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยอินทรีย์
อืม
ปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้เราก็เรียกว่าเป็นสารปรับปรุงดินนะฮะนำไปใส่พืชใส่ต้นไม้ใส่อะไรได้ทั้งหมดกระบวนการย่อยสลายมันก็จะไม่เกิดปัญหาตามมาเช่น แก๊สต่างๆเนี่ยมันจะถูกปรับเปลี่ยนกายภาพด้วยจุลินทรีย์
จุลินทรีย์กินพวกนี้หมดเลย
ถูกต้องครับปรับเปลี่ยนกายภาพนะฮะแทนที่มันจะเกิดแก๊สลอยฟุ้งกระจายเข้าไปใน
อ่า
อากาศแล้วก็ไปสร้างมลภาวะเนี่ยมันก็จะหมดไปครับนี่คือธรรมชาติบำบัดจริงๆครับ
อ่าทีนี้ในในกองขยะที่ชาวบ้านทิ้งกันนะมันร้อยแปดมันมีทั้งเอ่อเอ่อจากครัวเรือนนะครับกระดาษพลาสติกเหล็กหินไม้ พวกนั้นเราต้องแยกออกหรือมีคนคัดแยกออกไปแล้ว
จริงๆแล้วนะฮะก็มีการรณรงค์กันมาโดยตลอดนะฮะว่าเกิดให้มีการคัดแยกเป็นอ่า
ครับ
เป็นรีไซเคิลเป็นอะไรต่ออะไรนี่ฮะซึ่งมันก็จะมีขยะที่ไปสร้างประโยชน์คือสร้างมูลค่านะ
ครับ
แล้วมันก็มีขยะอีกประเภทหนึ่งประเภทอินทรีย์เนี่ยมันไม่สร้างมูลค่า ก็ถ้าบอกว่าแยกจริงๆแล้วชุมชนเขาก็แยกนะ
ครับ
แต่แยกสุดท้ายเวลารถเก็บก็คือต้องมาเทรวมหมดเพราะรถมีคันเดียวไอ้ตรงนี้คือปัญหาเขาเรียกว่าเกิดเป็นน้ำ
เออ
leachate ทันที
อ่า
หลังจากที่เทรวมเนี่ยให้ไม่เกินสามชั่วโมงถ้ายิ่งมีฝาถังปิดด้วยด้วยนะ
ครับ
ในสภาพที่ไร้อากาศหรือมีอากาศน้อยเนี่ยเกิดปฏิกิริยาทางเคมีทันทีเป็นแก๊สมีเทนเป็นแก๊สไข่เน่าทันทีเปิดขึ้นมาท่านจะได้กลิ่นเลยว่ามันเหม็นมากนี่ไอ้ตัวนี้คืออันตรายนะครับสูดดมเข้าไปมากมีปัญหาเลยนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นกระบวนการของเราเนี่ยเราก็จะมีจุลินทรีย์ในการจัดการพวกนี้
อืมอืม
คือปรับเปลี่ยนกายภาพของแก๊สต่างๆเนี่ยนะฮะที่เป็นโทษเนี่ยให้กลับมาเป็นคุณครับผม
อืม
ในรูปแบบของคอมโพส
ครับพระเอกของคุณถาก็คือจุลินทรีย์
จุลินทรีย์
เอาจุลินทรีย์เหล่านี้เข้าไป
ใช่
แล้วไปกำจัดของเสียต่างๆแล้วทำให้กลิ่นเหม็นอะไรต่างๆมันหายไป
ถ้าบอกว่ากำจัดของเสียนี่ ก็เกือบจะใช่แต่ถ้าบอกว่าแปรรูปของเสียให้เป็นของดีนี่ใช่เลย
อืม
แปรรูปจากเศษอินทรีย์ต่างๆให้กลับมาเป็น มาเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะฮะหรือสารปรับปรุงดินเนี่ยแหละครับผม
อืมอืม
นะก็มาเป็นประโยชน์คือในรูปแบบของสาร ธาตุอาหารสารอาหารพวกนี้เอาไปใส่กับพืชใส่อะไรเนี่ยก็เป็นประโยชน์แทนที่เราจะไปทิ้งแล้วมันเป็นมลภาวะแบบไม่สร้างประโยชน์ให้เลยสร้างแต่โทษให้กับสิ่งแวดล้อมครับ
ครับขยะกองโตๆเหล่านั้น เราก็อ่าเริ่มเลยเราก็ทำให้อากาศเข้าไป
ถูกต้องครับ
แล้วอากาศเข้าไปเอาจุลินทรีย์เข้าไป
ครับผมใช่เลย
แล้วมันก็จะกินยุบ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 อะไรเงี้ยนะลงมาจากกองสูงสูงคือมานะ
ใช่ครับมันเป็นไซเคิลของทางธรรมชาติเลยนะฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ถ้าอุณหภูมิตรงนั้นอากาศโฟสมบูรณ์แบบนะฮะ จุลินทรีย์ก็เจริญเติบโต
อืม
คือต้องบอกว่าสังคมของจุลินทรีย์เนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากสังคมของมนุษย์เลยนะครับ
อืม
ไม่ได้แตกต่างกันครับถ้าอุณหภูมิเหมาะสมน้ำไม่ท่วมเกินไปไม่เกิดความร้อนจนเกินไปอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับกระบวนการเจริญรุ่งเรืองการเจริญเติบโตของเขาก็มีมาก อาหารของเขาก็คือสสารอินทรีย์ครับผม
อ๋อ คุณถาเล่าก่อนหน้านี้ว่าเคยไปกำจัดในจังหวัดจังหวัดหนึ่งเทศบาลหนึ่งมาแล้วปรากฏว่าไอ้ขยะนั้นหายไป ในเวลารวดเร็ว จนกระทั่งสงสัยว่าคุณถา ขโมยขยะเอาไปทิ้ง
แอบไปฝัง
<laughs> ที่หนึ่งที่ไหนอีสานหรือภาคกลาง
<laughs> ทางภาคอีสานครับผมใช่ครับ
อีสานเนาะ ทะเลาะกันเลย
ทะเลาะกันเลยครับ
หาว่า <laughs> เราขโมยขยะขนขยะไปทิ้ง ที่แท้จุลินทรีย์กินหมด
ใช่ครับกระบวนการคืออย่างนี้ถ้าเรา ขยะโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะทิ้งรวมมาทั้งอินทรีย์ทั้งอินทรีย์อย่างที่เราเล่าตอนต้นนะ
ครับ
ถ้าเรานำเข้าสู่กระบวนการของผมเนี่ยซึ่งเป็นงานสิทธิบัตรเราเรียกว่า เอ็น บี ที หรือ Natural Biological Treatment นี่นะครับผม กระบวนการเมื่อเข้าสู่สามขั้นตอนตั้งกองเซตกองพลิกกับกองเนี่ยกระบวนการอุณหภูมิภายในกองมันเกิดขึ้น คือมันมีอุณหภูมินะฮะก็พลิกไปถึง เจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ กระบวนการย่อยสลายมันก็จะเร็วนะฮะเมื่อย่อยสลายอินทรีย์มันก็ยุบมันก็ยุบตัวลงนะครับผม
อืม อืม
มันยุบตัวลงมันก็เหลือแค่เพียงอะไรอ่ะพวกพลาสติกพวกอะไรเนี่ย พอยุบตัวลงหรือเขาเรียกว่า compost แล้วตอนหลังเราก็มารื้อร่อนเอาพวกนี้เอา compost เนี่ยมาเป็นสารปรับปรุงดินนี่แหละมันก็เหลือพลาสติกแค่นิดเดียวเองครับ มันก็บอกว่าเป็นธรรมชาติบำบัดนะครับไม่ได้ใช้เคมีนะครับ
เนาะ ที่ที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยเหมือนคุณถาไม่ได้ทำอะไรเลยก็คือใช้ลูกน้องคือจุลินทรีย์ไป ไปจัดการใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับผม
เอา ขยะกองนี้เอาจุลินทรีย์
อ่าลุยเลย
อ่าลุยมันก็ลุยให้เรา
ลุยเลยครับ
นะ ง่ายง่ายเองอ่ะ
แต่นะครับอาจารย์คำว่าจุลินทรีย์เนี่ย เหมือนก็เหมือนมนุษย์เราเนี่ยมีหลากหลายเผ่าพันธุ์เหลือเกินบนโลกใบนี้
ครับ
จุลินทรีย์ก็มีไม่รู้ว่ามันกี่กี่ล้านสายพันธุ์นะครับผม
อืม
ก็อยู่ที่ว่าเราจะศึกษาวิจัยค้นคว้าหาสายพันธุ์ที่มันมาตรงกับ อาหารบ้านเรานะครับจุลินทรีย์อย่างทางยุโรปจุลินทรีย์เมืองหนาวจุลินทรีย์เมืองร้อนจุลินทรีย์มันก็แตกต่างกันไปนะครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นบางทีเราไปใช้ จุลินทรีย์จากทางเมืองหนาวมาใช้กับเมืองร้อนมันก็ไม่มันก็ไม่ค่อยเกิดผลเท่าไหร่นะครับหรือเอาจากเมืองร้อนไปใช้เมืองหนาวก็ไม่ค่อยเกิดผลเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราก็ใช้เวลาพอสมควรในการศึกษาค้นคว้าวิจัยมาจนกว่าที่มันจะ
อืม
สมบูรณ์แบบได้เหมือนทุกวันนี้นะครับผมใช้เวลาพอสมควรครับ
เนาะ อ่า คุณถาทำจนกระทั่งเอ่อฝรั่งมังค่านะหรือว่าชาวต่างชาติ เข้ามาขอดูเข้ามาขอ ศึกษาว่าทำยังไง
ใช่ครับเหมือนอย่างโครงการที่เราทำมาแล้วอย่างต่อเนื่องก็คือโครงการนาวิกนคร สี่จุดศูนย์ โมเดลนะฮะ
อืม
ของกองทัพเรือภายในหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินนะครับ ตรงนั้นนะเป็นศูนย์การเรียนรู้เป็นสถานที่ศึกษาดูงานเลยครับตรงนี้ก็จะมี คณะไม่ว่าจะทาง ยู เอ็น สหประชาชาติก็เข้ามาศึกษาดูงาน แล้วก็ยังมีคณะต่างๆจากอเมริกาจากยุโรปจากนอร์เวย์สวีเดนเนี่ยคณะ นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์เขาก็มาศึกษาดูงานนะว่า แนวทางธรรมชาติบำบัดมาจากไหนและมันทำได้อย่างไร
อืม
อันนี้ต้องขอ นำเรียนเลยว่า ผมก็ไม่ได้คิดเองทั้งหมดนะต้องบอกว่าผมนำเอาแนวทาง แนวทาง เศรษฐกิจพอเพียงหรือแนวทางพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้านะครับผมก็ศึกษามานาน ก็เอามาพัฒนาและต่อยอดของพระองค์ท่านแต่ต้องบอกว่าพื้นฐานมาจากพระองค์ท่านเลยครับคือการใช้ธรรมชาติ บำบัดครับผมใช้ธรรมชาติใช้จุลินทรีย์ที่มีอยู่ในรอบตัวเราเนี่ย มาเป็นประโยชน์ครับผม
อืม นี่ระหว่างที่คุณถาไป ไปทำงานนะสมมติเอาไอ้กองขยะกองนี้อยู่ที่จังหวัดนี้ กลิ่นมันก็หึงเลยนะ แต่พอจุลินทรีย์ของคุณถาเข้าทำลายเนี่ยกลิ่นมันจะลดลงลดลงลดลงจนกระทั่งหมดเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ ความหมายคำว่าจุลินทรีย์หรือ พี เอส บี ของเราเนี่ยนะครับผม มันไม่ใช่ว่าเอาจุลินทรีย์ไปสาดไปฉีดแล้วหายไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
อืมอืม อ่าอ่า
ต้องบอกว่ามันต้องมีกระบวนการจัดการ
อืม
ทำอย่างไรให้จุลินทรีย์เขาอยากอยู่ตรงนั้น ทำอย่างไรให้จุลินทรีย์เขาเจริญเติบโตอย่างมีความสุข
อืม
ถ้าเขาเจริญเติบโตอย่างมีความสุข อาหารสมบูรณ์ อากาศสมบูรณ์กระบวนการทำงานของจุลินทรีย์ก็จะมีประสิทธิภาพอย่างมากมาย
อืม
ก็จะเป็นแบบนั้นเลยครับ รวดเร็วครับผม
อืม
นั่นแหละคือกระบวนการและวิธีการจริงๆครับ
คือแค่นั้นเอง
ใช่ครับ
นี่ นี่เป็นเรื่องสมมุตินะ ว่า ขยะในบ้านเราเนี่ยแต่ละวันโอ้โหมันมากมายมหาศาล แล้วมันล้นที่เก็บที่ทิ้ง ถ้า เขาบอกว่า อ่ะบริษัทคุณถา จัดการขยะในประเทศไทยนี้ที จุลินทรีย์ของ คุณถากับแนวทางที่คุณถาทำเนี่ย จะทำได้ไหมถ้าเกิดถ้ามันมีวันนั้นสมมุตินะฮะถ้ามันมีวันนั้นจริง ทำได้ไหม
เรื่องอย่างนี้มันต้องพิสูจน์กันด้วยของจริงนะฮะ
อืมอืมอืม
จากประสบการณ์และก็ผลงานที่ผ่านมา
อืม
นั่นคือของจริง
อืม
แต่ถามว่าผมทำได้ไหม ผมทำได้ครับ
อืม
ผมทำได้
เอาอยู่
เอาอยู่ครับผม กระบวนการคือ <laughs> เข้าใจเข้าถึง
<laughs> เออ
พัฒนานี่แหละตามแนวทางของพระเจ้าอยู่หัวนะครับผม
เออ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  ใช่ไหม
ครับผม
เออซึ่ง ผมอยากเห็นวันนั้น แล้วผมเชื่อว่าวันนั้น มันกำลังเดินทางมาแล้ว แต่จะช้าหรือเร็วเท่านั้นน่ะเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับแต่ทีนี้มันก็อยู่ที่เหตุปัจจัยแล้วก็กิเลสของมนุษย์ผลประโยชน์ต่างๆที่ขวางทางอยู่ มันจะนำพาเราเข้าไปทำได้จริงหรือไม่
ใช่เลยครับผม
ใช่ไหมครับไอ้ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้เรื่องผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นตรงเนี้ย มันมหาศาลนะ เพราะเพราะขนาดขนาดคนไปไปเก็บเศษขยะมาขายอ่ะ ยังมีผลประโยชน์ต่อกันเลยยังทะเลาะเบาะแว้งกันเลยที่คนไปเก็บนะเออแล้วผู้อยู่เบื้องหลังการกำจัดยิ่งคุณถาผ่านมาเยอะนะผม
ใช่เลยครับ เยอะครับ เยอะครับ
เออจนบางทีไม่อยากทำเลยอ่ะ
บางทีก็เกิดความท้อนะครับผมท้อ
อืมอืมอืม
เพราะบางครั้งเลยอ่ะความเป็นจิตอาสาความมุ่งมั่นในเรื่อง เรียกอะไรนะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันคนที่จะทำด้านนี้ได้ใจต้องมาก่อน
ครับ ครับ
ถ้าหากว่าใจไม่มาเนี่ยนะมันก็ทำไม่ได้แล้วครับถ้าหวังอามิสสินจ้างมาเป็นอันดับแรกเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
ผมว่าไม่ประสบความสำเร็จนะฮะ
อืม
ทำได้เหมือนกันแต่ทำแล้วผ่านๆไป แต่ความสำเร็จจริงๆมันก็ไม่เกิดขึ้นนะครับผม
เนาะ
ครับ
เพราะว่าชีวิตเราต้องมาอยู่กับของเสีย ของเน่านะกลิ่นรุนแรงไม่ดีต่อสุขภาพแต่เราก็ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้ มันอยู่บนโลกใบนี้และจะแปลสภาพให้มันเป็นของดีมาเป็นประโยชน์อีก
ใช่เลยครับ
อืม
เนี่ยปัญหาเรื่อง อากาศเรื่องการสูดดมอากาศไปเดี๋ยวทุกวันนี้เราก็จะได้
อืมอืม
รู้ว่าปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย โอ้โหมันสร้างปัญหามากมายเลย
อืม
จริงๆถ้าเราเข้าใจต้นเหตุของปัญหาของ สองจุดห้า เนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยฮะมันเกิดมาจากอะไรเนี่ย
ครับ
ก็จะเข้าใจแหละจริงๆมันก็เกิดจาก สิ่งที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัวเรานี่แหละครับผม
อืม
เกิดเป็นแก๊สพิษเป็นก๊าซพิษขึ้นมาเนี่ย
อืม
เกิดจากอะไรเนี่ยต้นเหตุก็คือมาจาก สิ่งที่ใกล้ตัวเราทั้งนั้นเลยครับผม
ครับ และนี่ก็ เป็นคำบอกเล่านะครับของคุณถานันดร ถือว่าเป็นมือหนึ่งของการกำจัดขยะ โดยธรรมชาติเพื่อธรรมชาติคือใช้จุลินทรีย์และท่านก็ทำมา ไม่ต่ำกว่าสิบปีและคงยังดำเนินงานแล้วก็ทำเรื่องนี้ต่อไปเพื่อให้โลกเราใสแล้วก็สะอาดมากขึ้นกว่านี้ เนาะ
ใช่ครับผม
<laughs> สิ่งแวดล้อมเราต้องถนอมกันนะน้องพี่ชีวิตจะดี
จะดี
อ่ะ
ชีวิตจะดี
สิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะสิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะ
ว่าไม่ต้องดีด้วย
ตาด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 า ดา โลกนี้ต้องใสสะอาดเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะฝีมือของคนรักโลกแม่นบอ
แม่นครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง